พี่น้องมาจ้า กินข้าวกับแจ่วจีโปมนำป้าดาจ้า ผักกิมเขาก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ หาได้เท่าที่หาได้อยู่ในสวนเขานี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แกงหน่อไม้เนาะค่ะ นี่กินป่นจีโปมแล้วค่ะพี่น้อง ขั่วจีโปมเจียวค่ะ แจ่วบักพริกดิบ ฝนหยุดตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นเริ่มลมว่อยๆ นะคะ อากาศเย็นก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้อง เป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดเป็นไอเนาะค่ะเนาะ คั่วเรียบร้อยแล้วจ้า ป้าดาสิพามาตำแจ่วจีโปมกินข้าวค่ะพี่น้อง จีโปมป้าดาไปขุดมาเนาะค่ะเนาะ ขูดบักพริกดิบค่ะพี่น้อง ตำเลยค่ะพี่น้อง กระเทียม ตำ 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 บักพริกดิบเผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้อง ค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ นี่ โปมมันๆ ค่ะพี่น้อง แจ่วจีโปม บักพริกดิบ กระเทียมหอม แซ่บค่ะ ได้เรียบร้อย ปลาร้านิดนึง ใส่ผงนัวหน่อยนึง แซ่บๆ ครับพี่น้อง มันจีโปมป้าดา เราจะหยอดน้ำขุ่นลงเนาะค่ะ น้ำต้มสุกค่ะพี่น้อง นี่ จุกๆ แซ่บๆ มา มาค่ะพี่น้อง แจ่วจีโปมนำป้าดาจ้า เรียบร้อยแล้ว กับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านนอกคอกนาค่ะ มีหยังก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ป้าดาก็เก็บมาฝากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะ ใส่หอมเนาะค่ะเนาะ หอมค่ะพี่น้อง แจ่วจีโปมค่ะพี่น้อง มากินแจ่วจีโปมนำป้าดาเลยจ้า ข้าวเหนียวตุ้ยอยู่นะคะเนาะ แซ่บ อร่อย อร่อยค่ะพี่น้อง มาจ้า มา มา มากินแจ่วจีโปมกับข้าวนำป้าดาเลยค่ะ พี่น้องมาจ้า กินข้าวกับแจ่วจีโปมนำป้าดาจ้า ผักจิ้มมันก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ หาได้เท่าที่หาได้อยู่ในสวนเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แกงหน่อไม้เนาะค่ะ นี่กินป่นจีโปมแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ฮ้อนๆ ตุ้ยเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนุ่มๆ แซ่บๆ มันๆค่ะพี่น้อง อันนี้เหงือกปลาหมอเนาะค่ะเนาะ เป็นสมุนไพร แซ่บจ้า ค่ะ คลิปนี้ป้าดาก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะเนาะ ป้าดาพามาเฮ็ดให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะ สวัสดีจ้า มันหยัง